ฮือฮา พระเอกดังประกาศเต่งฟ้าแลบลือสนั่นฝ่ายหญิงตั้งท้อง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวันนี้ วันที่ 4 สิงหาคม 2023 เมื่อคู่รักคนดังอย่างนางแบบฟูจิตะนิโครุ 25 และนักแสดงอินาบะยู 30 ประกาศแต่งงานกันอย่างเป็นทางการพร้อมเริ่มต้นชีวิตคู่แล้ว ตามรายงานของต้นสังกัดของทั้งคู่ได้เผยว่า ฟูจิตะนิโครุและอินาบะยูคบหาดูใจกันประมาณ 3 ปีอินาบะก็ได้ขอแต่งงานกับฟูจิตะในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ 25 ปีของฝ่ายหญิง แม้ว่าจะเป็นการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบแต่ขอยืนยันว่าฝ่ายหญิงยังไม่ได้ตั้งครรภ์และจะยังคงทำงานในวงการบันเทิงต่อไป เจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้เขียนจดหมายถึงกันและกันว่ามากกว่ามากกว่าในจดหมายพวกเขากล่าวว่าจากนี้ไป เราจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในฐานะครอบครัวและสร้างครอบครัวที่สงบสุขและมีความสุข ขอจับมือเผชิญและฝ่าฟันเหตุการณ์ยากเข็ญที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ทำงานที่พอใจ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ